สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปุ้ยจะชวนทุกคนมาทำเมนูง่ายๆอีกแล้วค่ะ เป็นเมนูกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีนะคะ เมนูนี้คือลาบหมูทอดจ้า เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ วันนี้ปุ้ยจะใช้เป็นหมูบดติดมันนะคะ นี่ถ้าเป็นเนื้อล้วนเขาจะหยาบจะแข็งนิดนึง แต่ถ้าเป็นติดมันก็จะนุ่ม เวลาทำออกมาแล้วจะอร่อยมากๆเลยค่ะ ใส่ผงชูรส ใส่พริกป่น รสดี ข้าวคั่ว ตามด้วยน้ำปลาและมะนาวค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่เป็นหอมแดงซอยแล้วก็หอมผักชีซอย และที่ขาดไม่ได้ก็คือใบมะกรูดซอยค่ะทุกคน เวลาทอดออกมาแล้วจะหอมกลิ่นใบมะกรูดมากๆเลย พอใส่เครื่องทุกอย่างครบแล้วนะคะ ก็ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะทุกคน ปุ้ยลืมใส่ไปอย่างหนึ่งก็คือแป้งทอดกรอบนะคะ นี่ใส่แป้งทอดกรอบตามลงไป คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ขยำไปเรื่อยๆให้เข้าเนื้อเลยนะคะ แล้วก็ปุ้ยจะให้เขาเหนียวๆหน่อยนะคะทุกคน เวลาปั้นเป็นก้อนจะได้ง่ายนะ ไม่แตกออกจากกัน ก็จะเนี่ยค่ะ จับขึ้นมาแล้วก็ทุบลงไปในอ่างผสมแบบนี้นะคะ นี่เขาก็จะเริ่มเหนียวแล้วค่ะ พอได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาปั้นเป็นก้อนค่ะ ไม่ต้องก้อนเล็กมากนะคะทุกคน เพราะว่าเวลาเราทอดเนี่ย เขาจะหดตัว หมูเขาก็จะรัดตัวเล็กลงไปอีก ก็จะเป็นขนาดพอดีคำเลยค่ะ ทุกคนสังเกตว่าปุ้ยจะปั้นก้อนใหญ่หน่อยนะคะ อันนี้หมูประมาณครึ่งโลค่ะทุกคน ได้ประมาณ 22-23 ลูกนะคะ นี่ ปั้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอปั้นเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปตั้งกระทะกันเลยค่ะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ กะว่าให้ท่วมก้อนหมูของเรานะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วเราใส่หมูลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องใส่จนแน่นกระทะนะคะ ประมาณ 6-7 ลูกก็พอ ค่อยๆทอดไปเรื่อยใจเย็นๆค่ะ ระหว่างนี้เรายังไม่ต้องคนนะคะ เดี๋ยวหมูจะแตกจะเละ เรารอให้ด้านหนึ่งเนี่ยเหลืองก่อนแล้วเราค่อยคนขึ้นมา ค่อยกลับด้านขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ ด้านหนึ่งเริ่มเหลืองแล้วปุ้ยก็จะกลับด้านนะคะ ใกล้จะใช้ได้แล้วค่ะทุกคน อีกนิดนึง นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ สีสวยมากๆเลย นี่ค่ะ ทอดกระทะต่อไปนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ 6-7 ลูกพอ เรียบร้อยแล้วค่ะ หอมน่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน หอมใบมะกรูด เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันต่อเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน เราก็จะมากินกับถั่วฝักยาว แตงกวา พริกสดนะคะ ถ้าคนไม่เผ็ดก็เอาพริกมาแกล้มด้วยเนาะ จัดเรียงใส่จานให้สวยงามค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ลาบหมูทอดกับแกล้มวันนี้ มาอร่อยด้วยกันนะคะ ไปจ้า